แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 183 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 2 หาผลคูณ ข้อ 1 51 คูณ 3 เท่ากับให้นำ 3 คูณ 1 เท่ากับ 3 ต่อไปนำ 3 คูณ 5 เท่ากับ 15 51 คูณ 3 เท่ากับ 153 ต่อไป 51 คูณ 30 ให้มองแค่ว่า 51 คูณ 3 ก่อน 51 คูณ 3 ก็จะเท่ากับ 153 มี 0 อีก 1 ตัว ก็เติม 0 อีก 1 ตัว 51 คูณ 30 เท่ากับ 1,530 ข้อ 2 67 คูณ 4 นำ 4 คูณ 7 เท่ากับ 28 ใส่ 8 ทด 2 ต่อไปนำ 4 คูณ 6 เท่ากับ 24 ทดอีก 2 24 แล้ว 25 26 ก็จะได้ 268 ต่อไป 67 คูณ 40 ให้มอง 67 คูณ 4 ก่อน 67 คูณ 4 เท่ากับ 268 เพราะฉะนั้น 67 คูณ 4 ก็เท่ากับ 268 มี 0 อีก 1 ตัว เติม 0 เพิ่มไปอีก 1 ตัว ได้ 2,680 ข้อ 3 86 คูณ 6 นำ 6 คูณ 6 เป็น 36 ใส่ 6 ทด 3 นำ 6 คูณ 8 เป็น 48 ทดอีก 3 48 แล้ว 49 50 51 51 86 คูณ 6 เท่ากับ 516 86 คูณ 60 ให้มอง 86 คูณ 6 ก่อน 86 คูณ 6 เท่ากับ 516 มี 0 อีก 1 ตัว เติม 0 เพิ่มไปอีก 1 ตัว ได้ 5,160 ข้อ 4 5 คูณ 91 นำ 5 คูณ 1 เท่ากับ 5 5 คูณ 9 เท่ากับ 45 ได้ 455 50 คูณ 91 ให้นำ 5 คูณ 91 ก่อน 5 คูณ 91 ก็จะได้ 455 มี 0 อีก 1 ตัว เติม 0 เพิ่มไป 1 ตัวได้ 4,550 ข้อ 5 7 คูณ 28 นำ 7 คูณ 8 เป็น 56 ใส่ 6 ทด 5 นำ 7 คูณ 2 เป็น 14 ทดอีก 5 14 แล้ว 15 16 17 18 19 ได้ 196 ต่อไป 70 คูณ 28 ให้มอง 7 คูณ 28 เท่ากับ 196 มี 0 อีก 1 ตัว เติม 0 เพิ่มลงไปได้ 1,960 ข้อ 6 8 คูณ 18 นำ 8 คูณ 8 เท่ากับ 64 ใส่ 4 ทด 6 8 คูณ 1 เป็น 8 ทดอีก 6 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 ได้ 144 80 คูณ 18 ให้มองเหมือน 8 คูณ 18 8 คูณ 18 เท่ากับ 144 มี 0 อีก 1 ตัว เติม 0 เพิ่มไปอีก 1 ตัวได้ 1,440 ข้อ 7 9 คูณ 35 นำ 9 คูณ 5 เป็น 45 ใส่ 5 ทด 4 9 คูณ 3 เป็น 27 ทดอีก 4 27 แล้ว 28 29 30 31 ได้ 315 90 คูณ 35 ให้มองเหมือน 9 คูณ 35 9 คูณ 35 เท่ากับ 315 มี 0 อีก 1 ตัว เติม 0 เพิ่มไปอีก 1 ตัว ได้ 3,150 ข้อ 8 72 คูณ 2 นำ 2 คูณ 2 เท่ากับ 4 นำ 2 คูณ 7 เท่ากับ 14 72 คูณ 2 เท่ากับ 144 ต่อไป 72 คูณ 20 ให้นำ 72 คูณ 2 ก็จะเท่ากับ 144 มี 0 อีก 1 ตัว เติม 0 เพิ่มไปอีก 1 ตัว ได้ 1,440 ข้อ 9 63 คูณ 6 นำ 6 คูณ 3 เท่ากับ 18 ใส่ 8 ทด 1 นำ 6 คูณ 6 เป็น 36 ทดอีก 1 เป็น 37 ได้ 378 63 คูณ 6 เท่ากับ 378 มี 0 อีก 1 ตัว เติม 0 เพิ่มไปอีก 1 ตัวได้ 3,780 ข้อ 10 99 คูณ 4 เท่ากับนำ 4 คูณ 9 เท่ากับ 36 ใส่ 6 ทด 3 นำ 4 คูณ 9 เท่ากับ 36 ทดอีก 3 36 แล้ว 37 38 39 ได้ 396 99 คูณ 40 นำ 99 คูณ 4 เท่ากับ 396 มี 0 อีก 1 ตัว เติม 0 เพิ่มไปอีก 1 ตัวได้ 3,960 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 183